โลกไม่เคยหยุดเปลี่ยน แล้วเราหยุดถามคำถามสุดท้ายตอนไหน ที่นี่คือพื้นที่สำหรับคนชอบตั้งคำถามกับเรื่องล้ำๆ ที่กำลังกลายเป็นชีวิตประจำวันของเรา ขอต้อนรับสู่รายการที่ไม่ใช่แค่ให้คำตอบ แต่ชวนคุณมองอนาคตด้วยสายตาที่ไม่เหมือนเดิม ช่วงเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมา มีคำศัพท์ทางวิทยาศาสตร์คำหนึ่งที่กระโดดออกมาจากห้องแลบและเอกสารวิชาการ มาอยู่บนโต๊ะกินข้าว ในวงสนทนา และในพาดหัวข่าวทั่วโลก คำนั้นคือ Patient Zero หรือผู้ป่วยหมายเลขศูนย์ เราได้ยินคำนี้กันจนชินจากยุค COVID-19 ใช่ไหมครับ เราพูดถึงมันเหมือนกับว่ามันเป็นตัวละครเอกในหนังระทึกขวัญเรื่องใหญ่ที่ทั้งโลกกำลังดูอยู่ แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่า เบื้องหลังคำสั้นๆคำนี้ มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่ การตามหาคนคนนี้มันเหมือนอะไรกันแน่ มันไม่ใช่แค่การหาว่าใครคือคนแรกที่ป่วยนะครับ แต่มันคือการพยายามงมเข็มในมหาสมุทรข้อมูลที่ทั้งสับสน วุ่นวาย และเต็มไปด้วยความกลัว เพื่อตามหาจุดเริ่มต้นที่เล็กที่สุด ที่จะอธิบายหายนะที่ใหญ่ที่สุดได้ การตามหา Patient Zero ไม่ใช่การล่าแม่มด ไม่ใช่การหาคนผิดมารับโทษ แต่มันคือนิยามของการสืบสวนที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติแขนงหนึ่งเลยก็ว่าได้ เพราะในตัวของคนคนนั้น ในเรื่องราวของเขา อาจมีคำตอบของทุกอย่างซ่อนอยู่ จุดเริ่มต้นการระบาดอยู่ที่ไหน มันแพร่กระจายด้วยวิธีใด และที่สำคัญที่สุดคือ เราจะหยุดมันได้อย่างไร แล้วกระบวนการตามล่าที่ว่านี้มันน่าจะเป็นอย่างไรล่ะครับ พวกเขาเริ่มต้นจากตรงไหน ในเมื่อคนแรกที่ติดเชื้อก็ย่อมไม่รู้ตัวว่าตัวเองคือคนแรก มันเริ่มต้นเหมือนงานของนักสืบเลยครับ แต่เป็นนักสืบที่อาวุธของเขาคือข้อมูลและวิทยาศาสตร์ สิ่งแรกที่พวกเขาทำคือสิ่งที่เรียกว่า การสอบสวนโรค หรือ contact tracing พูดง่ายๆ ก็คือการไล่ตามรอยเท้าของผู้ติดเชื้อแต่ละคนย้อนหลังกลับไปในอดีต เหมือนเรามีกลุ่มด้ายที่พันกันยุ่งเหยิง แล้วเราต้องค่อยๆ สาวด้ายแต่ละเส้นกลับไปหาจุดเริ่มต้นของมัน ลองจินตนาการดูนะครับว่ามีผู้ป่วยหนึ่งคนยืนยันว่าติดเชื้อ ทีมสอบสวนโรคจะเข้าไปสัมภาษณ์เขาทันที สัปดาห์ที่แล้วคุณไปไหนมาบ้าง เจอใครบ้าง ทานข้าวกับใคร นั่งรถโดยสารสายไหน พวกเขาจะสร้างแผนที่ชีวิตของผู้ป่วยคนนั้นขึ้นมา แล้วติดต่อไปยังทุกคนที่อยู่ในแผนที่นั้นเพื่อตรวจหาเชื้อและสัมภาษณ์ต่อ เป็นทอดๆไปเหมือนโดมิโนที่ล้มต่อกันไป แต่เป็นการตั้งโดมิโนกลับขึ้นมาทีละตัวเพื่อดูว่าตัวไหนล้มเป็นตัวแรก นี่คืองานที่ต้องแข่งกับเวลาอย่างแท้จริง เพราะทุกชั่วโมงที่ผ่านไป เชื้อโรคก็เดินทางไปได้ไกลขึ้น สร้างเครือข่ายที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ แต่งานนักสืบนี้มีเครื่องมือที่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่ออยู่นะครับ และมันอยู่ในห้องแลบครับ สิ่งนั้นคือเรียกว่าการถอดรหัสพันธุกรรมของไวรัส หรือ Viral Genome Sequencing คำว่าจีโนมอาจจะฟังดูวิชาการไปหน่อยนะครับ แต่ให้ลองนึกภาพว่ามันคือคู่มือการใช้งานฉบับสมบูรณ์ของไวรัสตัวหนึ่ง ในนั้นมีข้อมูลทุกอย่างว่ามันจะหน้าตาเป็นอย่างไร จะเพิ่มจำนวนอย่างไร และจะเอาชนะเซลล์ของเราได้อย่างไร ทีนี้เวลาที่ไวรัสมันคัดลอกตัวเองเพื่อเพิ่มจำนวนเนี่ย มันไม่ได้สมบูรณ์แบบ 100%ครับ มันมักจะเกิดการพิมพ์ผิดเล็ก ๆ น้อย ๆ ขึ้นเสมอ หรือที่เราเรียกว่าการกลายพันธุ์หรือ mutation ขึ้นเล็ก ๆ น้อย ๆ การพิมพ์ผิดเล็ก ๆ น้อย ๆ นี่แหละครับ คือลายเซ็น คือรอยนิ้วมือที่ไวรัสทิ้งเอาไว้ นักวิทยาศาสตร์สามารถเก็บตัวอย่างเชื้อจากผู้ป่วยหลายคน แล้วนำมาถอดรหัสพันธุกรรมเพื่อดูว่า ใครมีรอยพิมพ์ผิดแบบไหนบ้าง ไวรัสที่มาจากสายการติดเชื้อเดียวกัน ก็จะมีรอยพิมพ์ผิดที่คล้ายกัน พวกเขาสามารถนำข้อมูลนี้มาสร้างเป็นสิ่งที่เหมือนกับแผนภูมิต้นไม้ครอบครัวของไวรัสได้เลยครับ กิ่งก้านสาขาที่แตกออกไปคือสายพันธุ์ที่กลายพันธุ์ออกไป แต่เมื่อไล่ย้อนกลับไปเรื่อยๆ จนถึงลำต้นของต้นไม้ นั่นแหละครับ คือจุดที่ใกล้เคียงกับเชื้อที่มาจาก Patient Zero มากที่สุด มันคือการผสมผสานระหว่างการทำงานภาคสนามที่ต้องคุยกับคน กับเทคโนโลยีขั้นสูงสุดในห้องแลบ เป็นการตามหาร่องรอยที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า เพื่อปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดเข้าด้วยกัน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในช่วงโควิด-19 เป็นปฏิบัติการระดับโลกที่เกิดขึ้นในความเงียบ ขณะที่พวกเรากำลังอลมุนอยู่ข้างนอก เอาละครับ ตอนนี้เราเห็นภาพแล้วว่าการตามหาจุดเริ่มต้นของโรคระบาดในโลกความเป็นจริง มันซับซ้อนและน่าทึ่งขนาดไหน ทีนี้ผมอยากจะชวนคุณทำสิ่งหนึ่งครับ ลองนำความรู้ทั้งหมดที่เราเพิ่งคุยกันไปนี่แหละครับ ไปโยนใส่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดเท่าที่เราจะจินตนาการได้ ใช่แล้วครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องซอมบี้กัน อาจจะฟังดูเหมือนกระโดดไปไกลใช่ไหมครับ แต่เรื่องซอมบี้ไม่ใช่เรื่องสยองขวัญในหนังอีกต่อไป นักวิชาการบางคนมองว่ามันคือ แบบฝึกหัดทางคิดที่ดีที่สุดสำหรับการเตรียมรับมือกับหายนะเลยทีเดียว เพราะมันบังคับให้เราต้องคิดถึงขีดจำกัดของทุกระบบที่เรามี ลองจินตนาการว่ามีหน่วยงานที่ชื่อว่า ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคในวันสิ้นโลก ถูกตั้งขึ้นมา ภารกิจแรกของพวกเขาคืออะไรครับ ไม่ใช่การผลิตอาวุธ ไม่ใช่การสร้างกำแพง แต่คือการตามหา Zombie Zero ผู้ติดเชื้อซอมบี้คนแรกของโลก การสอบสวนโรคของพวกเขาจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง การ contact tracing จะกลายเป็นการ bite tracing การไล่ตามรอยกัด พวกเขาจะไม่ได้ถามว่าคุณไปทานข้าวกับใครมา แต่จะถามผู้รอดชีวิตที่ยังมีสติดีอยู่ว่า คุณเห็นใครถูกกัดเป็นคนแรก เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นที่ไหน เบาะแสที่พวกเขาต้องตามหาไม่ได้อยู่ในตารางเที่ยวบินอีกต่อไป แต่มันอาจจะอยู่ในบันทึกการโทรแจ้งเหตุฉุกเฉินสายแรก ๆ ที่พูดจาไม่รู้เรื่อง อยู่ในรายงานของโรงพยาบาลที่ระบุว่ามีเคสผู้ป่วยเสียชีวิตแล้วฟื้นคืนชีพอย่างอธิบายไม่ได้ หรืออาจจะอยู่ในกล้องวงจรปิดตัวสุดท้ายที่ยังทำงานอยู่ ซึ่งจับภาพชายคนหนึ่งที่มีท่าทีแปลกประหลาด ก้าวร้าวกว่ามนุษย์ทั่วไปเอาไว้ได้ การเก็บตัวอย่างเพื่อนำไปถอดรหัสพันธุกรรมก็จะกลายเป็นภารกิจฆ่าตัวตายดีๆ นี่เอง นักวิทยาศาสตร์จะต้องเสี่ยงชีวิตเข้าไปเก็บตัวอย่างเนื้อที่ หรือเลือดจากซอมบี้ที่กำลังคลั่ง เพื่อไปวิเคราะห์ในห้องแลบที่อาจจะไม่มีไฟฟ้าใช้แล้วก็ได้ด้วยซ้ำ แล้วทำไมการตามหา Zombie Zero ถึงสำคัญยิ่งยวดขนาดนั้น มันสำคัญกว่าการตามหา Patient Zero ของ COVID-19 หลายร้อยเท่า เพราะในตัวของซอมบี้หมายเลขศูนย์อาจมีความหวังเดียวของมนุษยชาติซ่อนอยู่ ประการแรกคือความหวังเรื่องยาต้านไวรัส เป็นไปได้ไหมว่าร่างกายของ Zombie Zero มีปฏิกิริยาต่อเชื้อในแบบที่พิเศษกว่าคนอื่น บางทีเขาอาจจะมีภูมิคุ้มกันบางอย่างที่ทำให้กระบวนการเปลี่ยนร่างของเขาไม่สมบูรณ์ หรือในเลือดของเขาอาจจะมีแอนติบอดีต้นแบบที่สามารถนำไปสกัด เพื่อสร้างยาต้านหรือวัคซีนได้ เขาไม่ใช่แค่จุดเริ่มต้นของปัญหานะครับ แต่เขาคือพิมพ์เขียวของทางแก้ปัญหาด้วย ประการที่ 2 คือการตามหาจุดอ่อน ไวรัสในยุคแรกเริ่มอาจจะยังไม่สมบูรณ์ บางทีเชื้อที่อยู่ใน Zombie Zero อาจจะมีจุดอ่อนบางอย่างที่ถูกกลายพันธุ์ปิดทับไปแล้วในซอมบี้รุ่นหลัง เช่น บางทีซอมบี้รุ่นแรกอาจจะแพ้แสงแดด เคลื่อนไหวได้ช้ากว่า หรือมีจุดอ่อนทางกายภาพที่ชัดเจน การค้นพบจุดอ่อนดั้งเดิมนี้อาจจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมที่ทำให้มนุษย์ที่เหลือรอดนั้น สามารถพลิกกลับมาชนะสงครามนี้ได้ การใช้ซอมบี้เป็นกรณีศึกษาแบบนี้มันช่วยขยายสเกลของปัญหา ให้เราเห็นภาพชัดขึ้นครับ มันบังคับให้เราต้องตอบคำถามว่าถ้าทุกอย่างล่มสลาย ถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีรัฐบาลที่เป็นระบบ เราจะยังใช้วิทยาศาสตร์เพื่อเอาตัวรอดได้ไหม มันทำให้เราเห็นเลยว่าความรู้ในการตามหาจุดศูนย์หนึ่งนั้น มีค่ามหาศาลเพียงใดในยามคับขัน มันอาจจะฟังดูสนุกนะครับ การนั่งจินตนาการถึงวันสิ้นโลกแบบซอมบี้ มันรู้สึกไกลตัว รู้สึกปลอดภัย แต่ถ้าผมจะบอกคุณว่า ผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขระดับโลกกำลังเตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่อาจจะสร้างความเสียหายได้รุนแรงไม่แพ้กัน และพวกเขาก็มีชื่อเรียกมันไว้แล้วด้วย พวกเขาเรียกมันว่า โรค X
โรค X ไม่ใช่ชื่อของไวรัสตัวใดตัวหนึ่งนะครับ แต่มันคือชื่อสมมุติ ที่องค์การอนามัยโลก WHO ใช้เรียกเชื้อโรคอุบัติใหม่ในอนาคต ที่ยังไม่มีใครรู้จัก แต่คาดการณ์กันว่าจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน และมันมีศักยภาพที่จะกลายเป็นโรคระบาดครั้งใหญ่ทั่วโลก หรือ pandemic ได้คำถามมันไม่ใช่ ถ้าหากอีกต่อไปแล้วครับ แต่มันคือเมื่อไหร่ บทเรียนที่เราได้จากการตามล่า Patient Zero ของโควิด และแบบฝึกหัดทางความคิดที่เราได้จากการจินตนาการถึง Zombie Zero ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เลยครับ แต่มันคือการซ้อมรบ คือการเตรียมการโดยตรงเพื่อรับมือกับวันที่โรค X มาถึง และนี่คือจุดที่ทำให้เราต้องย้อนกลับมาถามคำถามที่ใหญ่และน่ากลัวที่สุด เราพร้อมแล้วหรือยัง ระบบเตือนภัยและการตามรอยโรคระบาดที่เรามีในปัจจุบัน มันเร็วพอที่จะหยุดยั้งเชื้อโรคที่อาจจะแพร่กระจายได้เร็วกว่าโควิดหลายเท่าตัวหรือไม่ ในโลกที่คนสามารถเดินทางข้ามทวีปได้ภายในไม่ถึง 24 ชั่วโมง การระบาดสามารถเกิดขึ้นพร้อมกันทั่วโลกได้ในเวลาแค่ไม่กี่วัน แล้วปัญหาเรื่องข่าวปลอมหรือ infodemic ที่เราเจอในยุคโควิดล่ะครับ ขณะตอนนั้นเรายังรับมือกับข้อมูลเท็จ และความไม่เชื่อมั่นในวิทยาศาสตร์กันแทบไม่ไหว แล้วถ้าเกิดโรค X ขึ้นมาจริง ๆ เราจะทำการสอบสวนโรคหรือ contact tracing ได้อย่างไร ในเมื่อผู้คนอาจจะไม่ให้ความร่วมมือ เพราะความกลัวหรือความไม่เชื่อใจรัฐบาล และที่สำคัญที่สุด ปัจจัยเสี่ยงมันไม่ได้ลดลงเลยครับ แต่กำลังเพิ่มขึ้นทุกวัน การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศทำให้สัตว์ต่างๆ อพยพย้ายถิ่นฐานนำพาเชื้อโรคที่ไม่เคยพบเจอมาใกล้ชิดกับมนุษย์มากขึ้น การตัดไม้ทำลายป่าก็เป็นการบุกรุกเข้าไปในแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ที่เป็นพาหะของไวรัสแปลกๆ ปรากฏการณ์นี้มีชื่อเรียกว่า zoonotic spillover หรือการที่โรคกระโดดข้ามจากสัตว์มาสู่คน ซึ่งโควิด-19 ก็เป็นหนึ่งในนั้น และนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า โรค X ครั้งต่อไปก็น่าจะมาจากเส้นทางนี้เช่นกัน มันน่าคิดนะครับ ว่าบางทีจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดในการรับมือกับโรคระบาดครั้งต่อไป อาจจะไม่ใช่ตัวไวรัส แต่เป็นตัวเราเอง ความแตกแยก ความเห็นแก่ตัว ความตื่นตระหนก และความสามารถในการร่วมมือกันของเราต่างหาก คือบททดสอบที่แท้จริง ดังนั้น การเดินทางที่เราคุยกันในวันนี้ จากคำว่า Patient Zero ที่เราคุ้นเคย สู่การสืบสวนทางวิทยาศาสตร์ในโลกจริง ข้ามไปสู่แบบจำลองวันสิ้นโลกด้วยซอมบี้ และจบลงที่ความท้าทายในอนาคตอย่างโรค X ทั้งหมดนี้มันกำลังบอกอะไรหรอครับ มันกำลังบอกเราว่า จุดเริ่มต้นที่เล็กที่สุด แม้จะเล็กเพียง 0.1 ก็สามารถกำหนดตอนจบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดได้เสมอ การตามหาจุดเริ่มต้นของหายนะ ไม่ใช่เพื่อกล่าวโทษ แต่เพื่อเรียนรู้ เพื่อทำความเข้าใจ และเพื่อสร้างเกราะป้องกันสำหรับอนาคต คำถามสุดท้ายที่ผมอยากจะทิ้งไว้ให้คุณผู้ฟังได้กลับไปขบคิดก็คือ เมื่อสัญญาณเตือนภัยของหายนะครั้งใหม่ดังขึ้น ไม่ว่ามันจะมาในรูปแบบไหนก็ตาม เราจะมองเห็นจุดเริ่มต้นของมันได้ทันท่วงทีหรือเปล่า ขอบคุณที่ฟังจนจบ หวังว่าคุณจะได้คำถามใหม่กลับไป แม้จะยังไม่มีคำตอบ ถ้าคุณมีคำถามค้างคา หรืออยากเล่าให้เราฟังว่า คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้ แวะมาคุยกันในช่องคอมเมนต์ได้เลยครับ และถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ กดไลค์ กดติดตาม หรือแชร์ให้คนที่คุณคิดว่าน่าจะชอบมันเหมือนกัน เพราะบางครั้งแค่เศษเสี้ยวเล็กๆของความคิด ก็อาจเปลี่ยนมุมมองทั้งจักรวาลได้ แล้วพบกันใหม่กับเรื่องราวอีก 0.1 ที่อาจเติมบางอย่างในใจคุณโดยไม่รู้ตัว